สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นล้อแม็ก Forza สามร้อยห้าสิบนะครับ ล้อแม็ก Forza สามร้อยห้าสิบ ตัวใหม่นะครับ มาทำสีน้ำเงินแก้วกับทางร้านเรานะครับ แต่คู่นี้เป็นน้ำเงินแก้วมีเอฟเฟกต์นะครับ มีเอฟเฟกต์ประกายนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟฉายให้ดู อ่าเนี่ยนะครับ มันจะมีประกายระยิบระยับนะครับ มามองผ่านกล้องวิดีโออันนี้นะครับ เอฟเฟกต์ประกายระยิบระยับเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะมากๆนะครับ ลดลงไปเยอะมากๆ ไม่เหมือนของจริงแน่นอน ของจริงนี่รับรองใครเห็นก็บอกว่าสวยแน่นอนครับ ประกายระยิบระยับตาแตกเลย นี่นะครับ เป็นประกาย นี่เลยเป็นประกายระยิบระยับนะครับ ประกายระยิบระยับ อันนี้เป็นน้ำเงินแก้วใส่เอฟเฟกต์นะครับ น้ำเงินแก้วใส่เอฟเฟกต์อ่า ปิดไฟฉายนะครับ เหมือนเดิมทุกๆคู่นะครับทำสีนะครับ เราไม่ได้ถอดยางนอก ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ ในการทำสีไม่ได้ถอดยางนอก และไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ ในการทำสี รับประกันนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ ขอบแม็ก เราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ ย้ำนะครับ ขอย้ำนะครับไม่ไม่ได้ถอดยางนอก แล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ รับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ บริเวณนี้ก็ปิดกันสีไว้นะครับ ปิดกันสีไว้ให้ อันนี้ล้อหลังนะครับ Forza สามร้อยห้าสิบ ตัวใหม่ล่าสุด อ่า เรามาดูด้านนี้กัน ด้านนี้ก็ปิดกันสีไว้ให้นะครับ ปิดกันสี หน้าแปลนจานดิสปิดกันสีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขอบล้อ เห็นไหมครับ สีเข้าสุดขอบแม็กสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอน อ่า อันนี้ล้อหลังนะครับ สีน้ำเงินแก้วใส่เอฟเฟกต์ประกาย เรามาดูล้อหน้ากัน อ่า ล้อหน้านะครับ สีน้ำเงินแก้ว เดี๋ยวเปิดไฟฉายให้นะครับ อ่า สีน้ำเงินแก้วนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ประกายนี่ เดี๋ยวดูเนี่ย ดูใกล้ๆเนี่ยครับ เป็นเอฟเฟกต์ประกายระยิบระยับตาแตกเลยนะครับ มองผ่านวิดีโอนี้นะครับ มองผ่านกล้องวิดีโอนี้นะครับ เอฟเฟกต์ drop ลงไปเยอะนะครับ บอก drop ลงไปโคตรเยอะเลยดีกว่า อย่าอย่าบอกว่าเยอะต้องบอกว่าโคตรเยอะเลย ถ้าเห็นของจริงนี่ตาแตกเลยครับ ระยิบระยับตาแตกสวยงามมาก นี่นะครับ เวลาโดนแสงแดดกลางวันรับรองมีแต่คนทักแน่นอนล้อสวยจังเลย อ่า นี่นะครับ สีน้ำเงินแก้วใส่เอฟเฟกต์ประกาย นะขออนุญาตปิดไฟฉาย เหมือนเดิมครับ งัดซีลออกนะครับ ปิดกันสีไว้ จุบลมนะครับ จุบลมก็ปิดกันสีให้ ไม่มีสีแต่ไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ ขอบแม็ก ไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ ไม่ได้ปล่อยลมยางในการทำสี เราปิดกันสีเอานะครับ ใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ ปิดกันสีเอา อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูสกอตเทป นี่นะครับ เราใช้สกอตเทปอย่างนี้นะครับ ปิดแก้มยางนะครับ กันสีไว้นะครับ ใช้สกอตเทปปิดแก้มยางกันสีไว้นะครับ รับประกันนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็ก เราทำสีโดยที่ไม่ต้องถอดยางนอก แล้วก็ไม่ต้องปล่อยลมยางนะครับ รับประกัน อ่า อีกด้านหนึ่งนะครับ ตามร่องก้านนะครับ ร่องก้าน ร่องเล็ก ร่องน้อยต่างๆนะครับ รับประกันนะครับ สีเข้าสุดนะครับ สีเข้าสุด สีติดทั่ว แลกเกอร์ติดทั่วนะครับ เนี่ยนะครับ ร่องก้านต่างๆ อ่า สีติดทั่ว แลกเกอร์ติดทั่วนะครับ รับประกันนะครับ หน้าแปลนจานดิสนะครับ หน้าแปลน เอ บี เอส เบ้าลูกปืนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราปิดกันสีไว้นะครับ เราปิดกันสีไว้ ขอบแม็กก็เหมือนเดิมนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กสุดสายตานะครับ เราทำสีเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ เราย้ำทุกๆคลิปนะครับ เราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ เราใช้สกอตเทปปิดกันสีให้นะครับ ไม่ต้องถอดยางนอก ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ อ่า อันนี้ล้อหน้านะครับ Forza สามร้อยห้าสิบ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สีน้ำเงินแก้วใส่เอฟเฟกต์นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ทางร้านมี สาม ช่องทางนะครับ การติดตามรับชมผลงานหรือสอบถามนะครับ มี Facebook นะครับ แล้วก็มีเพจนะครับ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ Facebook เพจ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อ ก็จะเจอ สาม ช่องทางของทางร้านเรานะครับ Facebook เพจ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านเราเป็นร้านทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ สอง เค กับ Powder Coat นะครับ สอง เค และ Powder Coat ทุกชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสีหรืออะไรต่างๆ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับ เรารับทำหมดนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามทางร้านด้วย ร้านรังสิตทำสีล้อครับ สวัสดีครับ